SUBWAY แต่งตั้งมาสเตอร์แฟรนไชส์ในไทย รุกตลาดฟาสต์ฟู้ด 4.5 หมื่นล้าน ตลาดอาหารบริการด่วนหรือฟาสต์ฟู้ดในเมืองไทยได้เวลาร้อนระอุ หลังจากแฟรนไชส์แซนด์วิชยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกัน SUBWAY มอบสิทธิมาสเตอร์แฟรนไชส์แต่เพียงผู้เดียว ให้แก่บริษัท About Passion Group จำกัด ผู้ประกอบการรายใหญ่ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มของไทย ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจร้านอาหารบริการด่วน การมอบสิทธิแฟรนไชส์ครั้งนี้ สร้างการเติบโตให้กับธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหาร SUBWAY ขยายสาขาเพิ่มขึ้นกว่า 700 สาขา หรือเติบโต 5 เท่าในช่วง 10 ปีข้างหน้า จากปัจจุบันมีร้าน SUBWAY อยู่ประมาณ 130 สาขาทั่วกรุงเทพ โดยมุ่งเน้นทำเลสะดวกเข้าถึงง่าย มองเห็นเด่นชัด รวมถึงปรับรูปแบบร้านเป็น Drive Thru และ Grab and Go หรือตู้คีออส การรุกตลาดฟาสต์ฟู้ดเมืองไทยของ SUBWAY อย่างหนักในปี 2565 อยู่ในแผนการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกของ SUBWAY นอกเหนือจากการขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดอินโดนีเซีย โดย SUBWAY ตั้งเป้าขยายเครือข่ายร้านอาหารในเอเชียแปซิฟิกเพิ่มขึ้น 2 เท่า หรือมากกว่า 6,000 สาขาในอีก 5 ปีข้างหน้า สำหรับจุดแข็งของแฟรนไชส์ SUBWAY คือมุ่งเสิร์ฟความสดใหม่ การทำแซนด์วิชปรับแต่งเองได้ ปัจจุบันมีสาขาทั่วโลก 40,000 แห่งกว่า 100 ประเทศ และมีผู้รับสิทธิแฟรนไชส์มากกว่า 20,000 ราย thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ